สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อาณาจักร java train dot com นะครับ หลังจากที่เราทำการเรียนรู้นะครับชุดคำสั่งก็คือ if else เพื่อทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับในการล็อกอินของ username password เรียบร้อยแล้วนะครับ ประเด็นที่ตามมาก็คือว่าถ้าทำการล็อกอินผิดแล้วให้ทำการ redirect กลับมาที่หน้าแรกเพื่อทำการล็อกอินใหม่ได้ไหมนะครับ ซึ่งผมตอบได้เลยว่าทำได้ครับอ่ะมาดูครับประเด็นปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ สมมติว่าล็อกอินด้วย Jojo นะครับ password คือ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งจริงๆคือรหัสผ่านเท่าไหร่ครับ สี่ ใช่ไหมครับอ่ะผมเข้าสู่ระบบครับ ปึ้งนะครับ สังเกตว่าระบบก็จะค้างไว้ที่ตรงนี้บอกว่าชื่อในการล็อกอินหรือ password ไม่ถูกต้อง กรุณากรอกใหม่อีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหมฮะ แล้วให้มัน redirect กลับมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับสามารถทำได้ สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือเขียนชื่อคำสั่งด้วยภาษานะครับ php ตรงๆ กับอีกแบบหนึ่งคือเขียนด้วยนะครับภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งถามว่านะครับอันไหนดีนะครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าทำได้ทั้ง สอง วิธีดีทั้ง สอง แบบนะครับ อ่าแล้วผมก็ขออนุญาตสอนทั้ง สอง วิธีเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อบางคนจะได้หายสงสัยไปเลยนะฮะโอเค มาดูวิธีการครับว่าทำกันยังไง อันดับแรกนะครับให้เราไปที่นะครับแท็บนะครับของกระดาษที่ชื่อว่า check login dot php นะครับ จากนั้นครับก็ไปเช็คที่นะครับตำแหน่งของคำสั่ง else นะครับ ซึ่งพูดง่ายคือถ้าเกิดว่ากรอกผิดแล้วนะครับ ให้หน่วงไว้สักประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับ แต่ว่าโดยปฏิบัติแล้วผมแนะนำให้ตั้งสักประมาณ สอง วินาทีก็พอแล้วนะฮะโอเค คราวนี้ประเด็นก็คือนะครับจะทำยังไง ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นภาษานะครับ php ตรงๆนะครับ ให้ใช้คำสั่งคือ header นะครับ header der นะครับโอเค เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ เป็นฟังก์ชันชิ้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมาย double quote โอเคนะครับ ใช้คำสั่งคือ refresh ครับ สังเกตไหมครับว่าผมนะครับใส่ตัว R นี่เป็นตัว R ใหญ่นะครับ ย้ำนะครับจะต้องเป็นตัว R ใหญ่เท่านั้นนะครับ แล้วก็โคลอนนะครับ หน่วงไว้กี่วินาทีนะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็ปิดประโยคคำสั่งนะครับ semicolon จากนั้นนะครับเมื่อหน่วงไว้ที่ สาม วินาทีแล้วนะครับ แล้วจะให้ redirect ไปที่หน้าไหนนะครับ ผมบอกว่าให้ redirect ไปที่หน้า index นะครับ .php ก็คือหน้า login นั่นเองนะฮะ ก็คือหน้านี้นะฮะนั่นเอง คราวนี้นะครับวิธีการก็ใส่ตำแหน่งก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ เท่ากับ โอเคไหมครับ เสร็จแล้วก็ใส่คำว่า in นะครับ index php นะครับ ก็คือหน้า index นั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl S เรียบร้อยครับ โอเค ดูผลงานครับ ก็ไปที่หน้า index กดปุ่มนะครับ เอฟ สิบสอง ดูผลงานนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม เอฟ ห้า สมมติว่าผมใส่ผิดใหม่ครั้งหนึ่ง J O J O นะครับ password หนึ่ง สอง สาม สังเกตว่าผมพิมพ์ผิดนะครับ กดเข้าสู่ระบบ สังเกตไหมครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมฮะ มันก็จะ redirect มาที่หน้านี้นะครับ ภายใน สาม วินาทีนั่นเองนะครับ โอเค เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมมั่วๆนะครับ หนึ่งตืด ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ปึ้ง เห็นไหมฮะ มันก็จะเด้งกลับมา เพราะเราตั้งค่าไว้ที่ สาม วินาทีนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับต้องการจะนะครับหน่วงน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับว่ากี่วินาทีนะครับ ซึ่งหน่วยของมันเป็นวินาที ถ้าต้องการหน่วง ห้า ก็ใส่ ห้า ถ้าต้องการหน่วง สอง ก็ใส่ สอง นะครับ ย้ำนะครับผมแนะนำว่าในเชิงปฏิบัติแนะนำให้ สอง ก็พอนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้นะครับภาษา php นะครับ แต่อยากจะใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ก็สามารถกระทำได้ครับ ก็ลบคำสั่งโค้ดนะครับของภาษา php ออกไป จากนั้นนะครับเราก็ใช้คำสั่งครับ echo echo ธรรมดานี่แหละนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายนะครับ single quote แล้วก็ปิดประโยคคำสั่งนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ใช้คำสั่งครับก็คือ refresh ของ เอช ที เอ็ม แอล ครับไปที่ตำแหน่งคือ insert นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ตำแหน่งคือ common โอเคนะครับ เลื่อนลงมาครับไปที่ตัว header นะครับตรงจุดนี้ เสร็จแล้วคลิกที่สามเหลี่ยมเลือกไปที่คำสั่งคือ refresh นะครับ ซึ่งคุณจะทำการหน่วงไว้กี่วินาที ในที่นี้ผมตั้งเป็น สาม วินาทีนะครับ เพราะคอนเซ็ปต์ของเรา สาม วินะครับ แต่ในเชิงปฏิบัติแนะนำให้ สอง วิก็พอแล้วนะครับ หลังจากที่หน่วงมาแล้ว สาม วินาทีนะครับนะครับ จะให้ redirect ไปที่หน้าไหน ผมก็ browse ครับ โอเค ไปที่หน้านะครับ login ก็คือ index dot php นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ เพื่อยืนยันคำสั่งนะครับ นั่นเอง โอเคนะครับ ก็จะได้นะครับ ก็คือคำสั่งคือ meta นะครับ http eclipse นะครับ refresh content เท่ากับ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อ refresh สาม วินาทีปุ๊บวิ่งไปที่หน้า index dot php นะครับ ถ้าต้องการแก้ก็แก้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าจะใส่ตัวเลขเท่าไหร่นะฮะ อ่ะดูผลงานครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ไปที่หน้า index กดปุ่ม เอฟ สิบสอง ดูผลงานนะครับ เอฟ ห้า หนึ่ง สอง สาม ผมทดสอบนะครับใส่ username กับ password มั่วๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม enter ได้ไหม โอเคครับได้ครับ ลองทดสอบใหม่ครับโมโม หนึ่ง สอง สาม ปึ้งนะครับ โอเคครับใช้ได้ครับ แต่ว่าไอ้ตรงตำแหน่งเมื่อกี้ครับ ผมต้องการที่จะให้ตรงนี้นะครับ มีตัวหนาขึ้นสีแดงแล้วก็จัดอยู่ตรงกลางนะครับ ผมปรับนิดนึงครับ ก็ไปที่ check login dot php นะครับ โอเคนะครับ ผมก็แก้ตรงจุดนี้เลยนะครับผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น single quote แล้วกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็กำหนดว่าตรงนี้เป็นอะไรครับฟอนต์นะครับ F O N T นะครับ เลือกคำสั่ง color นะครับ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล เลือกเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าเวลาเตือนเนี่ยควรจะใช้สีแดงนะครับ จะ work กว่า จากนั้นก็ปิดลงไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดชื่อคำสั่งของแล้วครับฟอนต์ นะครับ โอเค เซฟนะครับ ดูผลงานนะครับ เอฟ ห้า หนึ่ง สอง สาม นี่ของโมโมนะครับ อ่ะโมโมเหมือนเดิมแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับ ใช้ได้ละนะครับ เป็นสีแดง แต่ที่ขาดก็คือตัวหนานะครับ โอเค ผมก็บอกว่าเอ่อให้เป็นตัวหนาด้วยนะครับ ก็ใส่ตัว B ครับ แท็ก B B หนานะครับ เออไม่หนาดีกว่าเอาแบบ เอช สาม เลยก่อนนะครับ เอช สาม นะครับ เอช สาม เปิดแล้วก็ เอช สาม ปิด ถ้าใครไม่เข้าใจภาษานะครับ เอช ที เอ็ม แอล ก็กลับไปเรียน เอช ที เอ็ม แอล มาก่อนนะครับ แล้วก็มาศึกษา php นะครับ โอเค แล้วก็เป็น เอช สาม นะครับ สั่งเซฟนะครับ ดูผลงานครับ อ่า เอฟ ห้า หนึ่ง สอง สาม เอ่อ โมโม หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง โอเคครับ ตัวหนาแล้วนะครับ ขนาดนะครับ เท่ากับ header สาม นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมขออนุญาตจัดข้อความให้อยู่ตรงกลางนะครับ รู้สึก เอช สาม มันใหญ่ไปครับ เอ่อ เป็นตัว B ก็พอมั้งนะฮะ ตัวหนานะครับ พอละ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมบอกว่าให้นะครับ จัดอยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็ใช้คำสั่งคือ div อ่า div นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ align นะครับ align ก็คือการจัดให้อยู่ตรงกลาง center นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดคำสั่งของ div อีกครั้งนึงนะครับ โอเค Ctrl S ครับ ดูผลงานครับ เอฟ ห้า หนึ่ง สอง สาม โมโมเช่นเดิม M O M O นะครับ หนึ่ง สอง สาม Enter สังเกตไหมครับ ข้อความนะครับ อยู่ตรงกลางสีแดงนะครับ แล้วก็ refresh กลับมาที่ สาม วินาทีมาที่หน้า index เช่นเดิมนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ